ในบทความนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อนโฟลเดอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปยังไดรฟ์ที่เราต้องการซ่อนนะครับ จากนั้นไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการซ่อนนะครับ คลิกขวานะครับ Property นะครับ จากนั้นเลือก Hidden นะครับ กดโอเคแล้วก็ Confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟล์รูปก็จะหายไปนะครับ จากนั้นวิธีการเปิดใช้งานนะครับ มีอยู่สองวิธีนะครับ จะกด เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ เพื่อเลือกแถบเครื่องมือออกมานะครับ Tool นะครับ จากปกติมันจะไม่มีแถบเครื่องมือ Tool ออกมานะครับ ให้เรากด Organize นะครับ แถบเมนูแถบมา จากนั้นเลือก Tool Folder Option นะครับ ไปยัง View นะครับ แล้วก็กด Show Hidden นะครับ ไฟล์รูปก็จะออกมา ถ้าอยากต้องการยกเลิกก็คลิกขวา Property เหมือนเดิมแล้วก็ทำการยกเลิกนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ใช้ในเบื้องต้นนะครับ ไว้ซ่อนไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ